ก็ลืมให้เขากินยาครับอยากมีครับคนแรกแต่คนที่สองไม่ได้คิดลำบากครับ
ลำบากค่ะ
ก็ ทำงานไปกินไปวันๆครับ
บางครั้งก็พ่อแม่ก็อึ้งเหมือนกันแหละ พอจะได้เรียนหน่อยก็ไม่ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ลำบากค่ะทำไงได้ล่ะคะ
ต้องเลี้ยงหลาน
ใช่ต้องเลี้ยงหลาน
อันดับแรกนะครับก็คงจะไม่พร้อมนะครับก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เพิ่งทำงานเขายังไม่ได้สอนแนวทางในการมีเพศสัมพันธ์เลยครับ
ปกตินี่ก็การตั้งครรภ์ของไม่ว่าวัยรุ่นหรือวัยทำงานพวกนี้มักจะเป็นอุปสรรคในการทำงานจริงๆถ้าไม่มีการตั้งครรภ์เลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับสถานประกอบการครับพระราชบัญญัติฉบับนี้นะสถานประกอบการสถานที่นี่ยินดีสนับสนุนทุกเรื่องครับ
มาตราที่ 8 สถานประกอบกิจการ ต้องให้ข้อมูลข่าวสาร ความรู้ เพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอย่างถูกต้อง เหมาะสม ครบถ้วน และทั่วถึง ทั้งนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ เงื่อนไข ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะก็คือถ้าท้องแล้วคือการเรียนก็คือต้องหยุดคือหยุดไปแล้วก็ปัญหาก็คือไปสมัครงานก็ไม่ได้คือเรียนไม่จบค่ะก็ฝากถึงเพื่อนๆนะคะที่กำลังเรียนอยู่ป้องกันคุมกำเนิดนะคะจะได้ไม่มีปัญหา
ป้าก็เตือนแล้วไงบอกกันนะว่ารักเรียนนะอย่าเรียนรักว่างั้นอยู่ๆมาก็รู้ว่าเราท้องถ้าเขามีอย่างนี้มาอบรมใช่ไหมล่ะเราก็อยู่กรุงนี้เอาเกาะหนึ่งเลยว่างั้นเถอะเรียกมาประชุมคุยกัน
ในส่วนของท้องถิ่นนะคะ การดำเนินการแก้ไขปัญหาประชาสัมพันธ์ในสถานประกอบการของเอกชน แล้วก็ของสถาบันการศึกษานะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์มีเพศสัมพันธ์จริง จะมีการป้องกันตัวอย่างไรนะคะสำหรับวัยรุ่นค่ะ
ข้อมูลที่ทางฝ่ายปกครองหรือว่าฝ่ายท้องถิ่น พยายามเน้นย้ำให้บุตรหลานของเราเองนั่นอยู่ในสายตาที่เหมาะสมไม่ทำให้ช่องโหว่ระหว่างพ่อแม่นี่ห่างกันมากนัก
ในเรื่องของ อบต.เนี่ยนะครับเราก็พร้อม ถ้าหากว่ามีกฎหมายอย่างนี้โดยเฉพาะนี่ ดีเลยครับเราจะมีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหา และก็ ป้องกันก่อนที่จะเกิดก่อนที่จะ ปัญหามันลุกลามไปมากกว่านี้ครับขอบคุณครับ
มาตราที่ 9 สถานบริการ ต้องจัดบริการอนามัย การเจริญพันธุ์ที่ได้มาตรฐานสอดคล้อง เหมาะสมครบถ้วน และทั่วถึงบนพื้นฐานสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์ของผู้ใช้บริการอย่างเสมอภาค และไม่ถูกเลือกปฏิบัติ โดยต้องรักษาความลับ ความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการ